สืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.กับทางสถานีวิทยุจส.100นะคะและวันนี้ดิฉันฐานุตราหลีวิทยานนท์จะพาคุณผู้ฟังขึ้นเหนือนะคะไปสัมผัสลมหนาวแถวแถวจังหวัดเชียงรายค่ะเราจะไปกันที่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยมะแกงอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะไปทำความรู้จักเพิ่มเติมกันว่าอ่างเก็บน้ำห้วยมะแกงแห่งนี้ค่ะเป็นน้ำต้นทุนที่สร้างสุขให้กับชาวตำบลป่าแดดในอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายอย่างไรกันบ้างไปพูดคุยกับท่านแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะเป็นคนในพื้นที่ที่ตั้งของอ่างเก็บน้ำห้วยมะแกงค่ะผู้ใหญ่กรฤทธิ์ศรีพลผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยมะแกงตำบลป่าแดดอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายค่ะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะที่บ้านห้วยมะแกงที่ตำบลป่าแดดอำเภอแม่สวยที่เชียงรายแห่งนี้นะคะแต่เดิมชาวบ้านที่นี่มีพื้นเพหรือว่ามีอาชีพอะไรกันบ้างคะ
เช่นทำนาทำสวนครับ
ส่วนใหญ่ก็คือจะทำนาทำสวนเป็นหลัก
ครับครับใช่ครับ
แล้วปีหนึ่งในเรื่องของการทำนาทำได้กี่ครั้งคะ
ก็ปีละครั้งครับ
เอาจริงเหรอทำนาปีละครั้งเดียวแล้วที่เหลือว่างๆนี่ทำอะไรกันคะ
ที่เหลือก็รอน้ำครับเพราะว่าเมื่อก่อนน้ำมันหน้าแล้งก็แล้งเนาะครับ
ค่ะ หน้าแล้งก็แล้งคือทำนาได้ปีละครั้งก็ทำแค่นั้นส่วน
ครับครับ
เวลาที่ว่างจากการทำนานี่ไปประกอบอาชีพอะไรกันเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
ก็ ไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมีเมื่อก่อนนะครับตอนแต่ตอนนี้ก็มีอยู่ครับตอนนี้ก็
ค่ะ
รับจ้างทั่วไปแบบนี้ครับ
ผู้ใหญ่คะแล้วเรื่องของผลผลิตในพื้นที่ในบ้านเราเวลาปลูกกันเวลาทำนาก็คือจะได้ข้าวปีละครั้งแล้วอย่างอื่นล่ะคะปลูกอะไรกันบ้าง
อย่างอื่นก็ปลูกลำไยครับลำไยแล้วก็กล้วยแบบนี้ครับ
แล้วเป็นยังไงคะ ปลูกลำไยปลูกกล้วย
ก็ ครับ
ได้ผลผลิตดีไหม
ก็ปลูก ผลผลิตก็ดีแต่ราคาไม่ค่อยดีนะครับ
แล้วรายได้จากการทำเกษตรตรงนี้ค่ะชาวบ้านมีรายได้พอเพียงพอใช้จ่ายไหมคะ
ถ้าอย่างเมื่อก่อนก็พูดถึงพอใช้ไหมก็พอว่าพอใช้นะเพราะว่าค่าใช้จ่ายอะไรก็ไม่ค่อยแพงนะไม่เหมือนตอนนี้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าณปัจจุบันค่าครองชีพมาอะไรอะไรก็แพงไปหมด
หมายถึงว่าเมื่อก่อนได้น้อยก็ยังพอใช้เพราะว่าอะไรก็ยังไม่แพงเท่าตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วเรื่องของน้ำท่าล่ะคะน้ำใช้ในพื้นที่ตำบลป่าแดดมีแหล่งน้ำธรรมชาติแหล่งเดียวคือห้วยมะแกงมันมีที่อื่นอีกไหมคะ
ที่ใกล้ๆก็ห้วย ไม่กืดครับลำน้ำไม่กืดแล้วก็
ลำน้ำแม่กืดค่ะ
ครับแล้วก็ลำน้ำแม่ตะช้างแล้วก็แม่ยามีนครับที่ใกล้ๆนี่ครับ
แล้วได้ใช้ไหมคะ
อยู่คนละโซนครับอยู่คนละโซนครับ
บอกว่าใกล้ๆแต่อยู่คนละโซนก็แสดงว่าไม่ได้ใช้แน่นอน
ครับครับใช่ครับ
ได้จากห้วยมะแกงอย่างเดียว
ครับครับ
ทั้งหมู่บ้านคือต้องใช้จากห้วยนี้
ใช่ครับทางหมู่บ้านต้องใช้น้ำห้วยมะแกงครับ
ทำยังไงอะไปสูบน้ำมาเหรอคะหรือว่าต่อท่อหรือว่ายังไง
เมื่อก่อนต้องทางไฟนะครับถ้าอย่างเมื่อก่อนนะครับ
ค่ะเป็นฝายอะไรคะ ฝายหินฝายดิน
ฝายดินที่ทางเอาเข้าที่นานะครับ
ผู้ใหญ่แล้วในช่วงฤดูแล้งล่ะอย่างที่ผู้ใหญ่บอกเมื่อกี้เวลาหน้าแล้งเนี่ยมันแล้งไม่มีน้ำแล้งนี่แล้งช่วงไหนแล้งยังไงแล้งขนาดไหนประสบปัญหาเรื่องน้ำยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก่อนที่อ่านจะมาช่วงฤดูแล้งก็แล้งมากครับปีพศไหนไม่รู้ครับตอนนั้นนี่แล้งเลยครับน้ำแห้งเลยครับ
แห้งเลย
แต่หน้า ครับแต่หน้าฝนนี่ถ้าเวลาฝนตกก็น้ำท่วมที่ทางกิน ครับแล้วก็ทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบมากครับเมื่อก่อน
โอ้สองปัญหาเลยนะ หน้าแล้งก็แล้งจัดหน้าฝนถ้าฝนเยอะท่วมอีก พอมันไม่มีที่เก็บน้ำอะค่ะอดีตผู้ใหญ่บ้านของบ้านห้วยมะแกงคนก่อนนี้เนี่ย ก็ได้มีการพูดคุยร่วมกันกับกำนันแล้วก็ชาวบ้านไป ทูลเกล้าถวายฎีกาขอความช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยผู้ใหญ่กรฤทธิ์ทราบเรื่องไหมคะ
ก็พอจะทราบอยู่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็ ทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กำนันก็ได้ทำหนังสือไปถวายทูลเกล้าเนาะทูลเกล้าแล้วก็หลังจากนั้นมาก็มีคำสั่งให้กรมชลประทานมาดูพื้นที่ว่าตรงไหนที่จะสร้างอ่างแล้วก็มาสำรวจอย่างนี้ครับ
ค่ะ หลังจากทำจดหมายฎีกาไปทูลเกล้าขอความช่วยเหลือนานไหมกว่ากรมชลประทานจะแวะเข้ามา มาสำรวจมาดูเส้นทางมาทำพื้นที่เพื่อจะสร้างอ่าง
ก็มาสำรวจปี2 ปีแล้วก็มาดำเนินการเลยครับ
โอ้ก็เร็วนี่
ก็เร็วอยู่ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็มาดำเนินการ ประมาณ ปี47แล้วก็มาเสร็จสมบูรณ์ประมาณปี50นี่ครับ
ใหญ่ไหมคะความรู้สึกของผู้ใหญ่บ้านอะรู้สึกว่าอ่างเก็บน้ำอันนี้มันใหญ่ไหม
ก็ใหญ่อยู่ครับ
ดูแล้วมันน่าจะ
ขนาดกลางนะครับ
ดูแล้วมันน่าจะเพียงพอกับการใช้ไหมคะ
จำพออยู่ครับจำพอ
เพียงพออยู่นะคะ
ครับ
แล้วหลังจากที่อ่างเก็บน้ำห้วยมะแกงเกิดขึ้นแล้ว มีที่เก็บน้ำแล้ว ส่งผลยังไงกับชีวิตชาวบ้านในพื้นที่บ้างคะ
ก็ขึ้นเป็นแหล่งน้ำต้นทุนแล้วก็ใช้ทางการเกษตรแล้วก็อุปโภคบริโภคเป็นแหล่งประมงเป็นต้นนะครับ
ค่ะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนอ๋อพูดถึงเป็นแหล่งประมง อันนี้ก็คือมีอาชีพใหม่เลยสิ
ใช่ครับ
ทำอาชีพประมงกันได้เพราะมีปลาแล้วส่วนใหญ่ ไปจับปลาแล้วไปขายกันที่ไหนคะมีคนมารับซื้อ ในพื้นที่หรือว่าเราต้องไปจำหน่ายที่ตลาด
ถ้าขายให้ชาวบ้านด้วยแล้วก็มีคนมารับซื้อในพื้นที่ด้วยครับ
ถือว่าได้ประโยชน์เยอะแยะเลยนะเนี่ย
ครับใช่ครับ
แล้วทีนี้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเรื่องน้ำจากอ่างเก็บน้ำตัวนี้ยังไงบ้างไหมคะผู้ใหญ่
ก็จัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำแล้วก็ดูแลรักษาอ่าง ปลูกแต่ป้องกันการ ทำทลายของดินครับ
ปลูกแฝกกันด้วย
ครับครับ
ค่ะ มีการดูแลช่วยกันรักษาจริงๆเรื่องของอ่างเก็บน้ำตัวนี้มันไม่ได้ส่งผลกับบ้านเราบ้านเดียวใช่ไหมคะเห็นบอกว่าน้ำนี่ยังได้กระจายไปยังหมู่บ้านอื่นๆด้วยได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันทั้งต้องเรียกว่าทั้งตำบลป่าแดดเลยไหมเนี่ย
ใช่ครับ ก็ได้ใช้อยู่ครับส่วนมากก็ได้ใช้อยู่ครับ ทางตำบลป่าแดดแล้วก็ตัวตำบลอื่นด้วยครับเพราะว่า น้ำที่มาแกงก็ ไหลลงไปก็ไปเข้าแม่น้ำเรานะครับ
แล้วตั้งแต่มีน้ำมีอ่างเก็บน้ำเรื่องของความแห้งแล้งเนี่ยค่ะยังเกิดขึ้นกับหมู่บ้านเราไหมคะผู้ใหญ่
หลังจากมีได้อ่างแล้วก็การแห้งแล้งก็ไม่มีครับการทางเกษตรก็โอเคอยู่ครับเพราะว่ามีน้ำใช้ตลอดครับ
แล้วโดยความคิดเห็นของผู้ใหญ่เองอะค่ะว่าถ้าวันนี้เราไม่มีอ่างเก็บน้ำห้วยมะแกงเนี่ยบ้านเรามันจะเป็นแบบไหนยังไงอะ
โอ้ภาคนี้ถ้าคิดย้อนกลับไปก็ มีผลปัญหาผลกระทบหลายด้านหลายอย่างอยู่ครับถ้าไม่มีอ่างตัวนี้ เช่นการใช้น้ำทางสวนทางนาเนี่ยครับ
ตอนนี้มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะก่อนจะมีอ่างเก็บน้ำกับหลังจากที่มีอ่างเก็บน้ำที่เป็นแหล่งน้ำต้นทุนสร้างสุขให้เราแบบนี้
ครับแตกต่างกันเยอะเลยครับ
ค่ะ
ก็ดีมากที่เรามีน้ำใช้แล้วก็ มีประมงทางให้ชาวบ้านหากินแล้วก็ เอาไปขายอย่างนี้ครับ
ก็ทำให้มีรายได้กันด้วยนะไม่ต้องออกไปทำงานนอกพื้นที่
ครับครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่กรฤทธิ์ศรีพลมากเลยผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยมะแกงที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะต้องขอบคุณผู้ใหญ่กรฤทธิ์นะคะที่มาร่วมพูดคุยวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และอีกหนึ่งคนนะคะที่เราจะไปพูดคุยเพิ่มเติมกันในเรื่องของการใช้น้ำจากแหล่งน้ำต้นทุนแห่งนี้นะคะเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านค่ะอดีตผู้ใหญ่แปงมหาวุฒิจากบ้านสันกลางหมู่13ที่ตำบลป่าแดดอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายค่ะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่แปง
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะต้องขออนุญาตรบกวนเวลานิดนึงนะมาพูดคุยเพิ่มเติมเรื่องของอ่างเก็บน้ำห้วยมะแกงกันหน่อยเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่ะก่อนที่จะมีอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เนี่ยชาวบ้านในหมู่บ้านหมู่13บ้านสันกลางเองก็มีความเดือดร้อนในเรื่องน้ำเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เมื่อก่อนนี้น้ำมันมีก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ พออากาศทำนานี่เราจะทำได้เฉพาะหน้าฝนนะครับ หน้าเดียวคือหน้าฝนเท่านั้นเอง
ค่ะแล้วหลังจากหน้าฝนเราไปทำอะไรกันต่อล่ะคะ
ก็ทำสวนรับจ้างอะไรเนี่ยครับ
หาเงินด้วยอาชีพอื่นๆไปเรื่อยๆแล้ว
ครับ เพราะว่าเรา
ค่ะ
ทำอะไรก็ได้แค่รอบเดียว
น้ำไม่พอ
ครับ
มีที่นาเยอะกว่าน้ำว่าอย่างนั้น
ครับ
<laughs> แล้วทีนี้ใน1 ปีทำนาได้ครั้งเดียวแล้วรายรับมีแค่นี้มันพอใช้เหรอคะ
ก็ไม่ค่อยพอใช้อะครับเพราะว่าเราต้องออกไปหางานทำข้างนอกไปอีกครับหลังจากเสร็จจากการทำไร่ทำสวนทำนาเนี่ยครับ
ค่ะ รายได้ไม่พอใช้ต้องออกไปหางานต่างถิ่นทั้งที่เรามีผืนดินที่มันจะสามารถสร้างผลผลิตได้แต่ก็ใช้ไม่ได้ซะอย่างนั้น
ครับ
และเห็นบอกว่าทำนาเป็น นาปีหนึ่งครั้งได้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อก่อนนี้มันก็น้ำมันขาดขาดหายหายบ้างรอแต่ฟ้าฝนบ้างเนาะมันก็ ไร่หนึ่งก็ประมาณ500-600 กิโลอย่างเงี้ยครับ
ค่ะลำบากกันไหมคะ
ก็ลำบากอะครับเมื่อก่อนนี้ลำบากกันมากเลยการอยู่การกินอะไรก็ยากลำบากครับตอนไม่มีอ่างเนี่ย
แล้ว ช่วงที่เรา ไม่มีน้ำมันแล้งทำนา ทำไร่อะไรก็ไม่ได้ทำไมถึงรวมตัวกันแล้วคิดว่าต้องไปทำฎีกาทูลเกล้าถวายพระองค์ท่านตอนนั้น ผู้ใหญ่แปลงอยู่ด้วยไหมคะกับกลุ่มชาวบ้านกลุ่มอื่นๆที่เขาบอกว่าจะทำจดหมายทูลเกล้าถวายพระองค์ท่าน
อยู่ครับตอนนั้นท่านกำนันศรีนวลเป็นกำนันผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่นะ
ค่ะ
ก็ ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เนี่ยเสด็จที่บ้านเล็กในป่าใหญ่กับ สมเด็จแม่นะ
ค่ะ
แล้วก็ทางชาวบ้านกลุ่มที่ใช้น้ำเนี่ยก็อยากจะได้อ่างเก็บน้ำไปเก็บไว้ใช้หน้าแล้งอย่างเงี้ยครับ เลยแจ้งให้ทางกำนันทางผม ทางกับพ่อกำนันศรีนวลเนี่ย แล้วก็ให้ทำฎีกาขอ ไปทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีครับ
ค่ะ เขียนไปบอกพระองค์ท่านว่ายังไงกันบ้างอะคะ
โอ้หลายอย่างเลยครับว่าพี่น้องชาวบ้านเนี่ยอยากได้น้ำอยากได้อ่างเก็บน้ำเพื่อเอาน้ำมาใช้ในการเกษตรในหมู่บ้านนะครับ ในหมู่บ้านเพราะว่า อ่างเก็บน้ำห้วยมะแกงเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่ใช้น้ำเนี่ยเยอะนะครับมีอยู่ 3 4 5 หมู่บ้านที่ใช้ร่วมกันนะครับ
คือถ้าสร้างขึ้นมาหนึ่งอ่างนี่ก็คือจะได้ผลประโยชน์กันหลายๆหมู่บ้านไปพร้อมๆกัน
แล้วก็ พร้อมๆกันเลยครับเพราะว่าพื้นที่จริงๆตอนนี้ตอนที่อ่างจะเกิดเนี่ยผมห้วยมะแกงหมู่ที่20เนี่ยขึ้นกับหมู่บ้านผมหมู่13เป็นลูกบ้านผมเป็นชาวเขา
อืม
แล้วทีนี้ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านปี39เข้ามาแยกหมู่บ้านให้ปีประมาณปี41นะครับ
อืม อืม
แยกให้แล้วก็ ร่วมกันขอสร้างอ่างเนี่ยครับ
ค่ะ ก็คือพอถวายฎีกาทูลเกล้าถวายฎีกาไปแล้วหลังจากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็เริ่มเข้ามาดำเนินการในพื้นที่บ้านเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าวันที่ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเสด็จที่บ้านเล็กในป่าใหญ่นะ
ค่ะ
ผมพร้อมกับนายกอบตท่านกำนันศรีนวลนิตาชัยวงศ์เนี่ย ก้าวถวายฎีกาให้ พระองค์ท่านก็แจ้งให้ผู้เชี่ยวชาญทางน้ำเนี่ยออกมาดูวันนั้นเลยครับ
อ๋อ หลังจากดูแล้วยังไงต่อคะ
หลังจากดูแล้วไม่นานทาง กรมชลประทานของจังหวัดเชียงรายก็แจ้งมาว่าจะได้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำที่ห้วยมะแกง เป็นโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระราชินีและสมเด็จ
อืม
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เนี่ยครับ
ค่ะ พอได้ยินแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันรู้สึก ชื่นใจไหมคะหลังจากที่แบบว่าเราได้ทูลเกล้าไป
ใจมากนะครับ พอชาวบ้านรู้ว่าจะมีอ่างเก็บน้ำเนี่ยโอ้ชอบใจมากเลย
อืม
ผมมีประชุมหมู่บ้านผมแจ้งให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านปรบมือ เกลียวกราวเลยอ่ะ
ค่ะหลังจากที่กรมชลประทานลงพื้นที่และดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยมะแกงอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วตรงนี้ค่ะ ผู้ใหญ่ ความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเห็นชัดๆมันมีอะไรบ้างคะอยากให้ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังหน่อย
คือหลังจากการก่อสร้างเสร็จ ก็เริ่มก่อสร้างปี 47 ก่อสร้างเสร็จก็ ทางหมู่บ้านเรา ก็ได้ตั้งเป็นกลุ่มผู้ใช้น้ำให้ผมเป็นประธานกลุ่มตั้งแต่นั้นมาแล้วก็เราก็
อืม
มาช่วยกันดูแลรักษาอ่างเก็บน้ำเนี่ยครับมาตลอดเลยครับ
ค่ะ ในเรื่องของการเป็นกลุ่มผู้ใช้น้ำตรงนี้เนี่ยเรามีส่วนในการบริหารจัดการน้ำยังไงบ้างคะ
การบริหารจัดการน้ำเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราใช้น้ำแบบทำการเกษตรปีละครั้งแต่เมื่อเรามีอ่างเก็บน้ำน้ำเราพอใช้เราทำนาได้2 ครั้ง พอทำนาได้2 ครั้งเนี่ยเราก็แบ่งปันน้ำกันแบบ ญาติพี่น้องนะครับคือเราจะให้
ค่ะ
ฝายตัวท้ายๆคือห้วยมะแกงนี่จะมีฝายรับ ท้ายอ่างเนี่ยประมาณ6ฝาย
อืม
พอ6ฝายเนี่ยครับเราต้องปล่อยให้ฝายสุดท้ายก่อนฝายลูกที่6ก่อนรับน้ำเสร็จแล้วก็ขยับขึ้นลูกที่5ลูกที่4อย่างนี้ครับ พอขยับเต็มเสร็จเราก็ปล่อยน้ำเข้าพร้อมกันเลยนะครับ
อืมฝายลูกที่6นี่คือตัวที่ไกลที่สุดใช่ไหมคะ
ไกลที่สุดครับใกล้ๆกับหมู่บ้านเนี่ยครับ
อืม อืมก็คือปล่อยให้ถึงตัวที่6ก่อนแล้วก็ไล่ขยับกลับขึ้นมาจนถึงตัวที่1
ครับ
แล้วมันพอสำหรับ6ฝายไหมคะปริมาณน้ำ
พอครับพอครับเพราะว่าเรากักเก็บน้ำได้
อืม
ก็ หลายล้านลูกบาศก์เมตรแล้วก็ การกักเก็บเนี้ยเราจะปล่อยเป็นระบบนะครับก็คือจะให้ เวลาเราจะใช้น้ำจะทำนาเราก็เปิดให้ใช้พอเสร็จจากทำนาเราก็ปิดไว้บ้างให้
อืม
น้ำมันขึ้นมาบ้างอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คือตรงนี้ต้องมาช่วยกันบริหารจัดการต้องมีคณะกรรมการดูแล
ใช่ มีครับมีคณะกรรมการแต่ละฝ่ายก็มีหัวหน้าเมืองฝ่ายอะครับมีคณะกรรมการของฝ่ายแต่ละฝ่ายด้วย
อื ม ค่ะดีเลยนะช่วยกันดูแลเองดูแลเองก็จะรู้สึกว่ารักของตัวเองเพิ่มมากขึ้นไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมค่ะเห็นว่านอกจากจะมีเรื่องของการบริหารจัดการแล้วก็ดูแลเรื่องอ่างเก็บน้ำด้วยกันแล้วยังมีในเรื่องของการอนุรักษ์ป่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับข้างบนอ่างเนี่ยจะไม่ให้ทำการเกษตร ทำได้เฉพาะที่เดิมครับที่ใหม่จะไม่ให้บุกรุกเลยครับ
ค่ะ ทำไมเราต้องเก็บพื้นที่โซนต้นอ่างไว้ล่ะคะผู้ใหญ่
ถ้าเราไม่เก็บอย่างนั้นนะครับการสไลด์ของน้ำหรือดินเนี่ยจะลงจะมาที่อ่างเยอะนะครับน้ำอ่างจะได้ตื้นเขินเร็วเกินไปนะครับ
อืม
เกินที่เราจะคิดไว้นะ
ค่ะ
เราอยากจะให้ว่าอ่างเนี่ยมันจะอยู่กับเรานานๆนะครับ
ค่ะ อืมฉะนั้นต้องอนุรักษ์พื้นที่ต้นน้ำไว้
ครับ
คือมีกฎเลยใช่ไหมคะห้ามขึ้นไปทำกินบนพื้นที่ต้นน้ำอย่างนั้น
ใช่ครับใช่ครับทำใหม่นี่ไม่ให้เลยนะครับจะไปตัดไม้ตัดอะไรไม่ได้เลยครับ
อืม อืม
ทำเฉพาะได้ที่เดิมๆที่เคยทำมาแต่ก่อนๆก็คือเขาเคยปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไว้เนี่ยครับนั้นทำได้ครับ
อืม
เป็นปลูกไม้ยืนต้นอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วเราก็ไปปลูกเพิ่มกันทุกปีเลย
ปลูกเพิ่มมี ประมาณปี553ปี53นี่ทางกรมป่าไม้ มาปลูกให้อยู่500ไร่นะครับ
อืมทางด้านเหนือเขื่อนอะนะ
ครับเหนือเขื่อนนะครับ
ค่ะ
ทางกรมป่าไม้จัดงบประมาณมาให้ครับ
อืม แล้วตอนนี้เป็นยังไงคะตั้งแต่ปี 2550 กว่า
ก็ ป่าก็ขึ้นดีครับตอนนี้ขึ้นดีมากเลย
อืม ค่ะ ก็แสดงว่าตรงนั้นป่าที่เราปลูกกันไป ตรงนั้นบริบูรณ์ดีแล้ว สมบูรณ์ดีแล้ว
ครับสมบูรณ์ดีครับสมบูรณ์ดีมากเลย
ค่ะแล้วหลังจากที่มีน้ำ เรามีน้ำพอใช้ในการอุปโภคบริโภคปลูกข้าวได้ปีละ2 ครั้ง นอกจากจะปลูกข้าวแล้วเนี่ย เรื่องของผลผลิตอื่นๆ ได้พืชผักได้ผลผลิตอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มากเลยครับคือเมื่อก่อนนี้นาเราพื้นที่นาเนี่ยมีประมาณ1,000 กว่าไร่ตอนนี้นี่เกือบ 3,000 ไร่แล้วครับแล้วก็
อืม
เป็นผลไม้ประเภทมะม่วงลำไย เนี่ยครับเยอะมากเลยนี่ก็หลายหลายพันไร่ครับ
ค่ะ นี่ต้องบอกว่าเพราะน้ำจริงๆเลยนะที่มันเป็นต้นทุนสร้างความสุข
เพราะน้ำจริงๆครับ ครับพอเรามีต้นทุนของน้ำเยอะเนาะ
ค่ะ
ทำอะไรก็ได้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ชาวบ้านก็คือประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืนและมีน้ำ
ครับ เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะไปทำงานกรุงเทพอะไรนี่ไม่ค่อยมีละ
อืม
มันก็มาทำไร่ทำนาทำสวนมันได้ผลผลิตเยอะนะครับ
ค่ะ
เยอะกว่าที่เราไม่มีน้ำเนาะเมื่อก่อนใน500-600 กิโลเดี๋ยวนี้กินได้เป็นพันนะครับได้เป็น 800 1,000 กิโลอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะผลผลิตก็เยอะขึ้นพอเวลามันมีน้ำมาหล่อเลี้ยง
น้ำมันดีครับครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงยืนยันนะคะคุณผู้ฟังในเรื่องของน้ำต้นทุนที่มาสร้างความสุขให้ชาวตำบลป่าแดดอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายต้องขอบคุณอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะคุณแปงมหาวุฒิจากหมู่บ้านบ้านสันกลางหมู่13ในพื้นที่ตำบลป่าแดดอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานอ่างเก็บน้ำห้วยมะแกงอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำให้ราษฎรในพื้นที่ได้มีน้ำดื่มน้ำใช้น้ำกินน้ำประกอบอาชีพรวมไปถึงในตำบลใกล้เคียงด้วยที่จะได้รับผลประโยชน์จากสายน้ำแห่งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งน้ำสำคัญที่ทำให้ราษฎรมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ JS 100 ทาง YouTube JS 100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ